เรียกไพ่ลับกลับไทยด่วน เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีค่ะพบกับพี่โจใน JOFit and Fun วอลเลย์บอลหญิงไทยเรียกดาวกติกากลับไทยด่วน คาดลุย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม หรือจะเป็นไพ่ลับ และล่าสุด สามสาวดาวตบไทยมั่นใจเชื่อว่า ทีมจะกลับมาได้ใน วี เอ็น แอล สนามสุดท้าย และไม่ตกชั้น วิภาวีกับเกาหลีแล้ว เลสปาร์ครับซ่อมร่างต่อ และข่าวชายแดนไทยยังไม่จบ คลิปนี้พี่โจพาทุกคนเข้าทำเนียบ ไปคุยกับนายกให้รู้เรื่องกันไปเลย ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOFit and Fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห ต้อนรับเดือนกรกฎาคมด้วยข่าวดีนี้ไปก่อนเลยจ้า คือความจริงทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะนะ แล้วก็ได้เฮกันไปแล้วนะคะ พี่โจเอามาบอกอีกที เอามาเปิดฤกษ์ข่าวดีสำหรับเดือนนี้นะ พี่น้องชาวไทยได้เฮ อ้าวสามสี่เฮ เฮพร้อมกันทุกคนนะคะ พวกเราจะได้ดูถ่ายทอดวอลเลย์บอลหญิงแข่งฟรีแล้วทุกคน ไม่ใช่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม นะ แต่เป็น ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ที่โคราชนั่นเองก็ต้องขอบคุณช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวอะไรยังไงเปิดขายบัตรได้เมื่อไหร่ ใกล้ไกลไปเชียร์กันได้นะคะ แต่ที่แน่ๆ เรามีถ่ายทอดสดแล้วครับท่าน อ่ะล่าสุดนะคะ โค้ชพี่ออสของเรานะคะ ก็โทรด่วนเลย เรียกน้องดาวกติกากลับไทยคาดว่าจะดึงเอาน้องดาวกติกาเนี่ยนะคะ ซึ่งโชว์ฟอร์มใน วี ที วี ครับได้อย่างแบบโอ้โห เดอะแบกมากทุกคนนะคะ ก็น่าจะเอาน้องไป วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม ด้วยนะคะ ก็เดินทางกลับประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ ความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงนานาชาติสนาม สาม วี ที วี ครับเนี่ยที่เมืองวินโฟกนะคะ เวียดนามจะไม่มีดาวกติกาจ้าน้องดาวก็เดอะแบกก็ถูกเรียกตัวกลับไทยตั้งแต่ สามสิบ เมื่อวานแล้วนะ คาดว่าน่าจะร่วมซ้อมกับทีมนะคะ ชุดวอลเลย์บอลหญิง ชุด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เพื่อจะไปแข่งสนาม สาม อาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้จ้า ก็คิดว่าน่าจะเป็นไพ่ลับอีกหนึ่งใบของทีมชาติไทยเรานะทุกคนล่าสุดสาวสาว ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แพ้ไปเมื่อวาน สามสิบ มิถุนาแพ้ไต้หวันไป หนึ่งต่อสาม เซตนะคะ สกอร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป บี ด้วยทุกคน โค้ชด้วงนะคะ กิตติเดช เฮดโค้ชสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ชี้สาเหตุที่เราแพ้ไต้หวันในศึกเมื่อวานนี้นะคะ โค้ชด้วงก็บอก ไต้หวันเนี่ยมีเกมรับที่เหนียว แล้วก็เซิร์ฟ